ประเด็นต่อไปครับ ครับประเด็นที่6ประเด็นที่6เวลาเราศึกษาเนี่ย ในทางสังคมศาสตร์เนี่ยถามว่าเราศึกษาอะไรในสังคมศาสตร์ นะ มันก็จะต้องไปดูที่เขาเรียกว่า bedrock ที่ข้างใต้ที่สุดเลย ของสังคมศาสตร์สังคมศาสตร์ศึกษาอะไรสังคมศาสตร์ศึกษาความสัมพันธ์ทางสังคมคือ social relations นะอันนี้มันอยู่บทที่1นะฮะเวลาอาจารย์อธิบายก็ศึกษา social relations เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะไม่รู้หมายความว่าอย่างไงก็แล้วก็เป็นแบบคำธรรมดาเป็นเหมือนกับ common sense แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันมีทฤษฎีมากมายที่ เกียร์ไปในทางนี้นะฮะเช่นทั้งเวเบอร์ที่เขาพูดบทสำคัญเลยนะครับเขียนไว้เป็นปึกเลย social relations นะฮะมาร์กซ์เขาไม่ได้พูดแต่นั้นตรงเขาใช้คำว่า class relations หมายความว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันอิงกับ entity หนึ่งอยู่ตลอดเวลาคุณจะเป็นพ่อเฉยๆไม่ได้ถ้าไม่มีแม่คุณจะเป็นพ่อไม่ได้ถ้าไม่มีลูกคุณจะเป็นญาติอย่างนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีงั้นคุณจะเป็นอาจารย์ไม่ได้ถ้าไม่มีนักศึกษาว่างั้นนะฮะในทำนองเดียวกันในทำนองเดียวกันไอ้การที่อธิบายเรื่องของว่าเสื้อแดงเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มี entity หนึ่งครับนะฮะที่ เหลืองสลิมอะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่ต้องดูว่าเพราะมันเป็นเช่นนั้นเพราะคือมันเป็น interaction กันแบบนี้ใน process ของ interaction แต่งานวิจัยนี้เนี่ยงานวิจัยนี้ก็แสดงว่า เสื้อแดงเป็นยังไงเสื้อแดงคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5อ้าว ลายนี่หายไปไหนล่ะ bedrock ของสังคมศาสตร์หายไปไหนนะเราพูดเหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบเราบอกว่าเราพูดถึงชนชั้นคนงานอ้าวเราพูดถึงชนชั้นคนงานอย่างนี้เนี่ยนายทุนว่าไงอ่ะที่มันเป็นที่ทำให้ชนชั้นคนงานเป็นเช่นนั้นอันนี้ก็สำคัญมากนะครับ แถมประเด็นนะมันจะจบ แถมประเด็น มี2ตัวอย่างนะครับตัวอย่างหนึ่งคือเหตุเกิดที่ทางไปเชียงรายเนี่ย นะเป็นร้านคือเวลาไปเชียงรายเนี่ยทางคนที่เขาไปเชียงรายเขาจะแวะกินเขาจะรู้ว่าร้านไหนมันเป็นร้านเสื้อแดงตลอดทางตั้งแต่เชียงใหม่ถึงเชียงราย นะฮะก็จะแวะว่าร้านนี้ใช่ร้านนี้ใช่ร้านนี้ใช่อะไรไปเรื่อยนะฮะพอไปเสร็จพอไปที่นั่งที่ร้านแล้วก็คุยกันนะฮะบางคนก็อยู่ในร้านนั้นผัดก๋วยเตี๋ยวไปก็ใส่เสื้อแดง <laughs> แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ที่ร้านนี้เขาเล่าบอกว่าเขาได้เปิดวิทยุตอนนั้นมีวิทยุเสื้อแดงเนี่ยนะครับเปิดวิทยุเสื้อแดงบังเอิญเสื้อเหลืองเข้ามากินกลุ่มใหญ่เลยมาจากกรุงเทพนะฮะมากินใหญ่เขาบอกว่าเปลี่ยนได้ไหมไอ้โทรทัศน์เนี่ย เขาไม่อยากดูฮะ รำคาญ เขาบอกก็เปิดไว้อยากดูไม่ดูไม่อยากดูว่าไปกินร้านอื่น <laughs> ไอ้นี่มันลุกไปกินร้านอื่นเลยข้ามกลุ่มเลยนะครับ ก็ไม่ได้รายได้ส่วนนี้ไปเนี่ย อันนี้กรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะฮะนี่เป็นระดับนักศึกษา ที่ก็ไปกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาก็ไม่ได้รู้จักกับร้านอาหารแห่งนั้นแล้วครับก็คุยกันเองอะคุยกันมาคุยกันก็มีคำพรุสวาทออกมาหลายคำนะถึงอะไรอะที่ชาวบ้านเขาบอกว่า define ไม่ได้อะนะฮะยาวเลยปรากฏว่าเวลาแม่ค้าเขาเอาข้าวมาให้นะครับมันมากกว่าปกติเลย <laughs> โอ้เห็นด้วยมากที่พูดเนี่ยเลยแถมข้าวกับข้าวให้ ประเด็นที่สองกรณีที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะบอกว่านะฮะเพื่อสนับสนุนประเด็นว่า ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมัน pervasive หมายความว่ามันเป็นอยู่ทั่วไปเราจะเจอที่ไหนที่ไหนก็ได้ นะฮะในความขัดแย้งเราจะไป คนกรุงเทพมาเชียงรายเอาไปเจออีกข้างแล้วไปกินข้าวเอาเจออีกข้างเดียวกันเนี่ยนะคือมัน pervasive มันแทรกไปทั่วนะครับจนกระทั่งเราสามารถสรุปเป็นประเด็นทางวิชาการได้ว่ายังไม่มี social unit นะครับไอหน่วยทางสังคมหน่วยไหนนะที่ไม่มีลักษณะของความขัดแย้งนะอยู่ในนี้ในสังคมไทย ไม่ว่าจะระดับทั้งมหภาคแล้วก็ระดับจุลภาคในโรงเรียนนะครับในโรงเรียน ในห้องขณะเด็กๆมัธยมมันก็ยังมีคนละสีหนังสือพิมพ์ที่ว่าเป็นฝ่ายหนึ่งกับฝ่ายหนึ่งก็ยังมีคนละ อย่างที่เราทราบ every social unit every social unit นะมันแทรกซึมไปด้วยลักษณะนี้ทีนี้ผมก็ประทับใจอาจารย์ธรรมดาที่อวยพรอวยชัยให้เสื้อแดงชนะ แต่ผมไม่รู้ว่า <laughs> พออาจารย์ธรรมดาอวยชัยก็มันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า <laughs> นะครับ แต่ขอให้ความปรารถนานี้เป็นจริง แล้วก็สิ่งที่อยากจะเป็นประเด็นสรุปก็คือว่านี่ผมยืมคำของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมเคารพเอามาพูดก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยแต่ไหนแต่ไร แล้วบรรดานักวิชาการนักอะไรต่อมีอะไรนัก สื่อสารนักอะไรอะไรทั้งหลายแหละนะฮะ บอกว่าชาวบ้านไม่เข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อก่อนนั้นยังต้องพยายามที่จะอธิบายว่าประชาพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค แล้วก็บอกว่าจะตั้งพรรคการเมืองเนี่ยคนไม่เข้าใจระบบพรรคนะอะไรต่างๆนะฮะมีอยู่สมัยนึงที่พูดอย่างนั้นเดี๋ยวนี้จะมีใครกล้าพูดอย่างนั้นบ้าง นะครับแล้วก็เวลามีข้อมูลเนี่ยนะเสริมไปด้วยเรื่องประเด็นสื่อที่สำคัญมากนะที่อาจารย์อรัญญายกขึ้นมาเนี่ยนะเป็นสื่อแนวระนาบ นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าผูกขาดทุกคนสามารถที่จะออกความเห็นได้ในที่สาธารณะนะเช่นคอมเมนต์ได้ในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ สามารถที่จะ อะไรอะเอาซีดีมาอัดกันแล้วก็แลกกันนะแล้วก็ขายทั้งแจกฟรีทั้งขายทั้งใช้ทั้งแจกทั้งอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นโซเชียลมีเดียนะเนี่ยโซเชียลมีเดียนี่ก็ เป็นทั้งอะไรอะ device ที่จะ mobilize คนเสื้อแดง นะข้อมูลอะไรต่างๆก็รับกันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นประเด็นสุดท้ายก็คือที่ผมอยากจะสรุปก็คือว่า สังคมไทยเปลี่ยนไปจริงๆนะฮะอย่างที่สืบสกุลว่านะมันคงไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วแล้วก็อยากจะฝากไปให้คนที่คิดว่า นะครับมันเหมือนกบที่น้ำร้อนมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยฝากว่านะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาทั้งประสบการณ์ตั้งแต่รัฐประหารจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับเสื้อแดงจะชนะหรือเปล่านะเรื่องนี้เราต้องดูกันต่อไปเราไม่สามารถที่ จะทำนายได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะฝากไปด้วยฝากพวกอำมาตย์แล้วก็ฝากพวกเราทุกคนว่านะครับ อย่าดูถูกสติปัญญาของมวลราษฎร์ขอบคุณครับ